ริมฝีปาก
ว้าว
วันนี้มึงจูบ
แตกตูมเป็นโกโก้คัน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการมาริรีแอคนะคะทุกคน โอ้โห นั่นนะคะทุกคนก็กลับมากันอย่างรัวๆ เพราะว่าช่วงนี้มีซีรีส์ออกมาเยอะมาก แต่อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะทุกคนก็คือถ้าเป็นคลิปที่เป็นซีรีส์ที่แบบหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยเนยอาจจะไม่มีเวลามาทำให้จริงๆนะคะทุกคนต้องขอโทษขออภัยแฟนคลับทั้งหลายด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าจะเป็นพวกแบบ Official Trailer หรือว่าเป็นแบบว่าคลิปสั้นๆอย่างเงี้ยเนยสามารถที่จะทำให้ได้แบบเลิกงานมาแล้วก็จะมาทำให้ได้แบบว่าตัดเองถ่ายเองแบบช่วงเวลาระยะสั้นๆเนี่ยทำได้นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นแบบซีรีส์ยาวหน่อยก็อาจจะแบบอ่าต้องใช้เวลากันนิดนึงนะคะทุกคนวันนี้จะมาเสนอเรื่องใหม่นะคะทุกคนออกมาได้นานแล้วล่ะค่ะทุกคนจริงๆติดตามคู่นี้มาสักพักหนึ่งระยะหนึ่งแล้วเพราะว่าอ่ะบอกตัวเลยว่าชอบเพราะว่านี่คือชอบน้ำตาลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะวันนี้ก็เลยจะมาทำเป็นอ่า Pluto นะคะนิทานดวงดาวความรักนะคะทุกคนไปดูกันว่า Official Trailer มันจะมาในรูปแบบไหนก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ไปถึง สองหมื่น Subscriber นะคะทุกคนจะกลับมาทำคลิปจะพยายามกลับมาทำคลิปให้ได้เยอะที่สุดนะคะทุกคนไม่พูดทำเพลงไปดูกันเลย
เราสองคนอะเป็นฝาแฝดที่แตกต่างกันที่สุดเลย ยังไงแกก็หนีความจริงที่ว่าเราสองคนหน้าเหมือนกันไม่ได้หรอก พี่ช่วยไปบอกเลิกแฟนอีกคนหนึ่งของเขาให้หน่อยสิ แค่ปลอมตัวเป็นเขา
ฮะ
แล้วก็ไปบอกเลิกคนนั้นให้ก็พอ
อ่า เพศตาของเรามีแฝด
เกิดอะไรขึ้น ทำไมเมย์มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
อันนี้พอจะเดาพอจะเดาแบบพอเรื่องได้เพราะว่าคือเหมือนเคยดูมาแล้วว่าเขาสอนว่าแบบ
อุ้ม
เขาเขาแบบตามองไม่เห็น
อุ้มเหรอ อุ้มจริงๆด้วย ใบหน้า ดวงตา ริมฝีปาก
ว้าว
วันนี้มึงจูบแล้วมึงรู้สึกเหรอ
เออ รู้สึก
รู้สึกจูบใครทั้งที แต่ดันไปจูบกับแฟนน้องสาวตัวเอง
แฟนเก่าค่ะ
ตำรวจเนี่ยตั้งข้อสันนิษฐานว่า อาจมีคนจงใจให้พอกับอบอุ้มออกไปหา
แฟนเก่าเนอะ
แต่ถ้าเมธาวีอยู่เบื้องหลังเรื่องเนี้ย เราก็จะได้รู้กัน
ความรักที่อยู่นอกวงโคจร
เมย์นึกว่าอุ้มจะเกลียดเมย์ ไม่กลับมาหาเมย์แล้วซะอีก
ทำไมเมย์ถึงอยากคืนดีกับอุ้มอะ
เมย์ต้องการอุ้มคนนี้ แค่คนเดียว
หรือว่า
ถ้ามีอุ้มที่ไหนเมย์ก็ไป
ความรักมันก็คงเหมือนกับ ลมในลูกโป่งมั้ง
วาย
ทำให้ตัวเราใหญ่ขึ้น สวยงาม แล้วก็ลอยได้
แล้วก็สลายหายไปแตกตูมเป็นโกโก้คัน
เมย์ทำให้เรารู้สึกตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วนะ
เมย์ขุนของเมย์มาขนาดนี้แล้ว อย่าปล่อยให้ตัวเองตัวเล็กลงอีกล่ะ
น่ารัก
เมย์
ก็เมย์มองไม่เห็นน่ะ
ก็มองไม่เห็นป่ะ พวกแกอะ
เมย์กลัว กลัวว่าวันหนึ่ง ลูกโป่งจะลอยจากเมย์ไป
อยู่แล้วค่ะ
ฉันรู้นะว่าเมย์รักเธออะ แต่ความรักอย่างเดียวอะมันไปกันไม่รอดหรอกนะ
คือเหมือน
ฉันหลอกลวงเธอ
เมทวีเขา
และฉันทำมันต่อไปไม่ได้แล้ว
ต่างคนต่างหลอกลวงกันหรือเปล่า
การที่เมย์ไม่มีทั้งไอและอุ้มอยู่ในชีวิตอะ มันน่าจะดีกว่า
ไม่อยากเป็นอุ้มแล้ว
เอาจริงๆไหมคะถ้าออกมาแนวเนี้ย อาจจะไม่ตรงไทยจริตเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าชอบค่ะชอบคู่นี้ ฉันชอบคนนี้นะเขาน่ารักฉันชอบเขา Pluto นิทานดวงดาว
แล้วคนรักที่แสนดีของเมย์คนนี้ มาจากดาวดวงไหนกันนะ
ดาว Pluto ดีใจจัง ที่ตรงนี้มีทั้งเจ้าหญิงกับเจ้าหญิง
ติดตามชม Pluto นิทาน ดวงดาว ความรัก ทุกวันเสาร์เริ่มสิบเก้าตุลาคมนี้เวลา
สิบเก้าตุลานี้แล้วนะคะทุกคน
สองทุ่มครึ่งทางช่องจีเอ็ม
อุ้ยเสาร์นี้แล้วนะคะ
เอ็มยี่สิบห้า รับชมย้อนหลังที่แรกได้ที่วิวเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
เนยไม่แน่ใจว่า คือเนยไม่แน่ใจว่าในอ่าวิวเนี่ยคนอื่นเขาจะมีปัญหาแบบเนยไหมในการลง YouTube ถ้าสมมติว่าซีรีส์ออกมาใน YouTube เนี่ยจะไม่เป็นปัญหา แต่ว่าถ้าอยู่ใน Viu อยู่ใน Netflix เนี่ยเป็นปัญหาทันทีค่ะ ติดลิขสิทธิ์ฉ่ำมากเลยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าช่องอื่นเขาทำยังไง แต่ว่าช่องเนยเนี่ยบางครั้งมันอัพลงไม่ได้จริงๆนะคะทุกคนก็เลยค่อนข้างที่จะอาจจะอาจจะดูก่อนแล้วกันนะคะทุกคนว่ามันมันจะทำได้จริงๆไหมนะคะทุกคนโอเคสำหรับเรื่องนี้เลยคือนี่อะสารภาพว่าชอบชอบชอบสองคนนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะว่าดูมาเลยตลอดตาม ไอ จี อะไรเงี้ยเขาดูน่ารักอ่าเขาดูเป็น partner ที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยซึ่งฉันก็รู้ว่าเคมีมันได้นะคะทุกคนแต่ว่าอย่างที่ฉันบอกไปฉันเป็นคนชอบหนังที่แบบว่าน่ารักน่ารักสดใสกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าสมมุติว่าเป็น feel แบบดราม่าอย่างเงี้ยเนยก็อ่า อาจจะไม่เท่าไหร่นะคะทุกคนแต่ว่าด้วยด้วยตัวละครมันคงจะไม่ดราม่าตลอดไปหรอกใช่ไหมล่ะเออมันอาจจะไม่ตลอดไปอาจจะเป็นซีนหลังๆที่ดราม่าซีรีส์ทุกเรื่องก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ปะล่ะเออเออเสียงรถอะไรเนี่ยนั่นแหละค่ะทุกคนไม่ได้ถ่ายบ้านเนาะโอเคสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามกันนะคะเริ่มเสาร์นี้นะคะทุกคนเสาร์ที่สิบเก้านี้นะคะทุกคนก็ให้ไปตามกันเยอะๆนะคะทุกคนเริ่มก็คืออ่าฉายทางสองทุ่มสามสิบนะคะทุกคนที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม โอเคสำหรับวันนี้นะคะทุกคนถ้าใครอยากให้เนยทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเอาเป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนเนาะคลิปสั้นๆนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ถ้าเนยพูดผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เนยไปถึง สองหมื่น subscriber นะคะทุกคนขอบคุณและสวัสดีค่ะ